สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ อยากจะดู random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไหมนะคะ ภายในปีนี้เอาแค่ปีนี้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ คุณมาถามถึงคนรักของคุณหรือเปล่า หรือคนคุยของคุณความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย The Lover อะนะ มันมีความรักอยู่ตรงนั้น เพียงแต่ว่าคุณอะตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่อดทน แล้วก็จะถึงที่สุดแล้วด้วยหรือเปล่านะ คล้ายๆกับว่าถ้าช้าไปกว่านี้ หรือมันไม่มีอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ ไปละจ้านะ ทั้งๆที่ในใจก็เนี่ยผูกพันกันแบบเนี้ย สองคนเนี่ยเป็นแบบเนี้ยคล้ายๆกันนะ ซึ่งคนหนึ่งก็โคตรนิ่งเลย นิ่งเป็นแบบไม่รู้ว่ามีความรู้สึก บ้างหรือเปล่า แล้วก็อีโก้เยอะ ปากหนักนะ รู้สึกยังไงก็ไม่พูด อะไรก็ไม่ทำ แต่ในใจอ่ะ ทั้งสองคนอ่ะ ต้องการได้พบได้เจอกัน เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทุกอย่างเนี่ย จะออกจากใจ แต่จะไม่พูด จะส่งสู่สมองใช้ความคิดเยอะ รู้คนเดียว อยากรู้อะไรจากเขาไม่ตอบ ดูจากการกระทำ การกระทำก็น้อย เพราะว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกัน ไม่ค่อยได้พบได้เจอกัน แล้วคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนคุณอะแสดงออกเยอะ หรือเป็นคนที่คุณจะต้องไปร้องขอความรักจากเขาเสมอๆ หรือต้องทักหาเขาอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ย จนคุณมีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆเนี่ย มันไม่น่าจะโอเคแล้วนะ แรกๆก็เข้าใจได้ อาจจะเข้าข้างเขานิดนึงว่าเขาคงไม่ว่าง เขาคงต้องการให้เราติดต่อไปบ้าง เพื่อวัดใจหรืออะไร แต่หลายๆครั้งเข้ามันไม่ใช่แล้ว มันกลายเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย คุณก็มีความรู้สึกว่า อ่ะสงสัยเข้าประเด็นนี้แน่เลย สำคัญไม่พอเลยไม่ได้ทักหา ถ้าสำคัญพอมันจะต้องสลับกันบ้างนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ การคุยกับคุณผ่านสื่อออนไลน์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เขารู้สึกดี รู้สึกชอบ ใช่ แต่ด้วยตัวเขาเนี่ย เขายังคงวนเวียนอยู่กับความเศร้าเดิมๆของเขานะคะ เขายังติดปมตรงนี้อยู่แค่นั้นเอง แล้วจะพัฒนาไหม Judgment Temperance นะคะ มาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย อืม ใกล้ถึงเวลาที่จะได้พัฒนาแล้ว เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณภายในปีนี้เนี่ยแหละ เขาทนเหงาไม่ไหวแล้ว ความคิดถึงมันเยอะมาก ล้นออกมาเลยนะคะ